โอ้ยสบายด
สบายดีเด้อ
โดย
สบายด
ี
สบาย
ี
โดยเฮาก็กับสาวดวงก็ได้มาหา น้องเพิ่นเป็นเทื่อที่สองแล้วเนาะ
เชื่อที่สองเนาะสติ
โดย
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 ทางสาวพวงก็มาเป็นมื้อแรกเนาะก็ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามทั้งน้องเพิ่น
แม่น สาวบุญมีก็มา มื้อแรกเนาะสาวบุญมีก็
ขออนุญาตถามชื่อเด้อ
โดย โดย
ชื่อ
ชื่อแม็กกี้
โอ้สาวแม็กกี้เนาะ
โดย
โดยอายุจักปีล่ะ
22 ปี
อ๋อ 22 22เนาะ
โดย
โดย
โดยกำลังเป็นสาวขึ้นใหม่ค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เห็นแต่หลายๆช่องเนาะถ่ายทำทั้งน้องเพิ่นและทางสาวพวงก็บ่เคยมาจักเทื่อเป็นมาเป็นมื้อแรกเนาะ
โดย
มื้อแรกมื้อทำอิฐเลยมื้อนี้ ก็เห็นหลายๆช่องเนาะในโทรศัพท์ก็งามเนาะ
โดยโดย
มาเห็นตัวจริงยังงามพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> อ่าปกติคือบ่เคยเห็นในบ้านวะมาแต่ทางใด
มาแต่ไทย หากะมาแม่น
มาแต่ไทยโอ้หากนมาใหม่ๆเนาะ
แม่น
แม่นแหละอยู่บ้านเดียวกันได้ก็ยังบ่เคยเห็นเพิ่น
โดย
โดยเพิ่นมาแต่ไทยเนาะ
โดย
จังได๋สาวบุญมี
อ๋ออันเมื่อคือว่ามาอยู่ในเฮือนบ่หมดนี่มื้อนี้นะ
แม่นมื้อนี้บ่ทันอ้อก
โอ
เพราะว่าซักเครื่อง
โดย
โดย
เฮือนเจ้าบ่
เพิ่นเอื้อย
เฮือนเรื่อยอ๋อเจ้า
แม่น
อยู่นะบัดนี้มื้อนี้เจ้ามาอยู่เฮือนถือว่ามาซักเครื่องขึ้นเรื่อยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อ๋ออ้าวคือว่าซักเครื่องสิเตรียมไปใช้บัดนี้ เห็นซักลายแท้
แม่น เตรียมไปไทยพู้นแหละ
โอ้สิลงไทยบ่บัดนี้
แม่นแม่น
ไปลงไทยบัดนี้ยังจักเดือนสิขึ้นมาจักวีบัดนี้
บ่โดนหรอก ประมาณอาทิตย์เดียวก็ขึ้นมาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
โดย
เอาง่ายจะลงเอาเครื่องบ่
แม่นแม่น ลงเอาเครื่องมาอยู่นำแม่บัดนี้
อ๋อตะกี้ว่าเจ้าสิขึ้นมาดิ้นเยี่ยมยามทั้งแม่ว่าสิลงเฮ็ดกลับไปอีก
แม่น แม่นแม่น
บัดนี้ทั้งแม่ก็เพิ่นอยากให้อยู่นำบ่มีคนอยู่
โดย โดยแม่น
ทาง เจ้าก็สิลงไปเอาเครื่องกลับมาอยู่นำแม่บัดนี้
โดย
อืมโดย
มื้อได้ฉันจะสิลงไป
อีก2 มื้อ
โอ้
บ่
สองมื้อ
สองมื้อเนาะ
โดนเนาะ
บ่โดน
บ่โดน
แม่น
โดย
เพิ่
ก็ถือว่า
แม่นๆ
นก็เตรียมเครื่องเตรียมของเนาะกำลัง
ยังบ่โดน
โดย
สิลงไป
แล้วก็ซักเครื่องแล้ว
ไป โอ
ขออนุญาต้ถามเนาะทางเจ้าน่ะเป็นผู้สาวบ่
โดยแม่น
อืมเป็นผู้สาวแบบว่ายังบ่เคยแต่งงานเนาะ
โดยยังบ่เคยแต่งงาน แต่ก็เคยมีแฟนแบบหมั้นกันแล้ว
อืม
แต่ยังบ่ทันแต่ง
โอ้
โดย
โดย
ตอนนี้เลิกร่างกันไปแล้วบ่
เลิกแล้ว
อ๋อเลิกกันไปแล้วเนาะ
โดยแม่น
ต่างคนต่าง ทำหน้าที่ไผมันเนาะ
โดย
บัดนี้ก็เพิ่นเป็นสาวโสดอิสระบัดนี้
แม่น <laughs> เป็นผู้สาวเต็ม
แม่น
ถ้ามีหนุ่มๆคนใดเข้ามา
โตเลย
โอ้ลมคุยนำเพิ่นก็ได้บ่
โดยได้
หรือว่าทาง FC สะดวกเนาะอยากว่าอยาก โอ้ลมคุยทางสาวแม็กกี้บ่ก็ให้ลมบ่
โดย
อ๋อ
อ๋อเพิ่นก็เปิดใจเนาะอยากคุย
โดย
เฮาก็ล้มไปเนาะ
อยู่
โดย
เพราะว่าเป็นผู้สาวแล้วเพิ่นก็ได้เนาะ
แม่น
เป็นจังได๋อันตั้งแต่อันว่าเปิดใจไปนี่
ขอโทษขออภัยเนาะเมื่อกี้ก็เสียงสายเหียกเข้าเนาะ
โดย
โดย
สงสัยเพิ่นมีเวียกมีงานแล้วเพิ่นโทรมาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
จังได้ทางสาวแม็กกี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแต่ข้าวเช้าข้าวเที่ยงยังบ่ทันกิน
โอ้กินกันยังเลย
กินกับลาบซี้น
อู
โอ้ได้อาหารดีเนาะ
้ ยเอามาแต่ไสรับสิน
อ๋อเอื้อยเพิ่นไปไอ้งานแต่งงานแต่งหมู่
อ๋อก็แม่นแล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็งานดองเนาะเทศกาลหลายแม่นและแม่นและโดย
โดยแม่น
คนในบ้านนี่บ่แต่งงานน่ะ
แม่นแม่น
อืมเจ้าบ่าวเจ้าสาวบ่ในบ้าน
แม่น
โดย แม่นแล้วเนาะส่วนในเทศกาลงานดองงานบุญหลายในบ้าน
โดย
กินลาบชิ้นอาหารดีได้เนาะ
โดย
โดย
<laughs> จังใดทางอันนี้
อยากขออนุญาตถามเนาะว่าตั้งแต่เปิดใจไปทางช่องเฮากับช่องสาวดวงแล้วนี่นะ มีคนโลกคนล่มหรือบ่เดี๋ยวนี้
ก็บ่มี
โอ้ยังบ่มีอยู่
ยังบ่มีอยู่เนาะ
แม่น
ก็คือว่าทางช่องของสาวตีบนี่ก็มีFC ทางฝั่งไทยเพิ่นขอไลน์เจ้าอยู่ได้เพิ่นบ่ได้ทักหาเจ้าบ่
บ่
อืม
สงสัยเพิ่นยังคาเวียกอยู่มั้งสติ
หรือว่าค่าเวียกเนาะเพราะว่าเพิ่นเอานำข่อยไปนะ
โดย
โดย
ข่อยก็ได้ให้เพิ่นที่ห้อยแล้วเนาะ
โดย
โอ้สงสัยเพิ่นยังบ่ว่างเนาะ
โดย
โดย
อืมโดย
ถ้าทางเพิ่นแชทโทรหยังมากก็โอ้ลมคุยนำเพิ่นนี่เด้อ
โดย
<laughs> เพิ่นพอบ่นั่นเนาะ
ก็คุยหั้นแหละโดย
เพิ่นโทรมาก็คุยปากเว้านำเพิ่นนั่นแหละ
โดย
ก็เพิ่นก็ขอมาหลายคนอยู่ขอไลน์เจ้า
อืม
โดย
แต่
ทางสะดวกก็ FC ขอสะดวกก็ให้สองคนแล้ว
โดยแต่เพิ่นก็ว่ายังบ่มีเนาะ
แม่น
โดย
โอ้ยังบ่มีเพิ่นติดต่อมา
เพิ่นอาจจะยังยุ่งเวียกอยู่เนาะ
แม่น
โดย
สาวบุญมีเป็นหยังน้อเห็นผู้สาวงามโลด
แม่น
เว้าบ่ออกบ่นี่
แม่นเว้าบ่ออกเลย
เป็นจังได๋สาวบุญมีบ่อยากถามเพิ่นบ่มาครั้งแรกนะว่าเพิ่นเป็นจังได
โดย แม่น
มาแบบ อยู่นำแม่นี่สิอยู่นำแม่เลยบ่แบบกลับมาในบัดนี้
โดยว่าสิกลับมาอยู่นำแม่เลยถ้าลงไปอีกรอบนี้ขึ้นมา
โดย
อืม
ไปเอาเครื่องเนาะแล้วก็กลับมา
โดยแม่น
โดย
ขออนุญาตถามเนาะมีอ้ายเอื้อยน้องจักคนในเรือน
สามคน
สามคน
โดย
ผู้หญิง
เอื้อยผู้หนึ่งแล้วก็อ้ายแล้วก็ตัวข้อยเอง
โอ้เจ้าเป็นลูกหลาบ่
โดย
โดยแม่น
จังพอเนาะก่อนคำก่อนอันอยู่ในนี้
แม่น
<laughs> จังพอจะงามพ่อพี่น้องเอ้ย
ลูกสลาก็แม่น
โดย
มุนมั่งหลายนะนะอยุ่นลูกสละเบิด
โอ้ แม่ โดยแม่น
<laughs> หนุ่มๆคนใดเด้เนาะ
โชคดีเนาะ
สิโชคดี
โดย
เป็นจังได๋จักหน่อยนี่ออกหน้าบ่ซักเครื่องซักของแล้วก็ได้
โดยแม่นแม่นว่าสิออกนา
อ๋อ
โดย
อ๋อคือเจ้ามาอันซักเครื่องนี่ทั้งเฒ่าแม่เพิ่นบ่อยู่นา
แม่นแม่เฒ่ากับไอ้เฒ่าแม่เพิ่นเข้ามาบ้าน
อ๋อ
เพิ่นเข้ามาประชุมอิหยังก็บ่รู้ดอกโดย
อ๋อบ่ง่ายก็ยังบ่มีไผอยู่นาตอนนี้
มีแม่เฒ่าแม่เฒ่าใหญ่
มีแม่เฒ่า
โอ
แม่น
อ๋อ
้โดยโดย
แต่ว่าตัวน้องเองก็ซักเครื่องแล้วทันได้ออก
เตรียมเครื่องเนาะ
แม่น
โดย ลงไปไทยนี่ลงไปคนเดียวบ่ลงไป
แม่นลงคนเดียว
โอ้สายเดียวเลยเนาะ
เพราะว่าเพิ่นเคยลงในสติ
แม่น
โดย
โดยเป็นจั่งได้ลงไปไทยนี่ก็ยากบ่หรือว่าสะดวกสบาย
ก็เรามีแบบว่าพาสปอร์ตอิหยังเรียบร้อยหั้นนะ
โดย
บ่ยาก
โดยก็สะดวกสบายอยู่เนาะ
โดย
แม่นแม่น
มีครบทุกอย่างเนาะ
โดย
โดย
ลงไปเฮ็ดงานหยังอยู่ไทยน่ะ
ร้านอาหาร
โอ้เงินเดือนเท่าใดล่ะ
อันนี้ขอบ่บอกอันนี้ <laughs> ประมาณ 200-300นี่ล่ะ
โอ้ยโดยโดย อ๋อ
โดย
กินอยู่นำเขาบ่คะแนวใด
กินอยู่นำเขาคาบหนึ่ง
อื
มื้อหนึ่ง
ม
แล้วก็ห้องก็อยู่นำเขานำ
อืมถือว่าดีอยู่เนาะ
อืมถือว่าดีอยู่เนาะ
โดย
แม่น
แม่น
เป็นจั่งใดอันน่ะอันนั่งรถก็บ่เมาบ่หยังบ่นั่งรถ
บ่ปกติเดะ
คือดีแท้
เพราะว่าเพิ่นเคยไปเด้เนาะเคยไปเรื่อยเลย
อืมสติมันบ่ได้สติมันเมา
แม่น
<laughs> เมารถสติมัน อืมอันนี้ก็ยังดีอยู่เนาะน่าไกลบ่เที่ยวไปเนี่ย
ก็บ่ไกลดอกประมาณ7-8 ชั่วโมงก็ฮอด
โอ
เพราะว่าบ่ได้อยู่ในตัวเมืองในกรุงเทพเลยเดะ
้ โดย อยู่ไสก็
อ๋อ
อยู่ลพบุรี
โอ
โด้ยย้ายออกมาจากลาดพร้าว
โดย
โดย
อยู่ลพบุรี
โอ้ขึ้นรถนี่ประมาณจักโมงขึ้นแต่บ้านเรา
ก็แล้วแต่ช่วงเราไปหั้นแหละ
โดย
โดย
ก็สิขึ้นประมาณสิค่ำๆเนาะเราก็สิไปตอนกลางคืนเอา
แม่น แม่น
เพราะว่าฮอดพุ่นก็พอดีแจ้งเนาะ
แม่นแม่น
จั่งไปสะดวกสบาย อย่างเพิ่นก็เป็นผู้หญิงเนาะ
อืม
โดย
จั่งปลอดภัยพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม
เมื่อใดสิลงไทยล่ะ
อีกสองมื้ออีกสองมื้อก็ล้ง
โอ บ่โดนเนาะ
แม่น
อืมสมมุติว่าลงไปแล้วมื้อใดก็สิกลับขึ้นมา
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณซั้นก็ประมาณ3-4มื้อเก็บของแล้วก็ขึ้นมาเพราะว่าสิฝากของขึ้นมาเดะ
อ๋อ โดย โดย โอ
โดย
ฝากของขึ้นมาก่อน
้
แม่นแล้วก็
โอ้แม่นแหละเนาะจั่งสะดวกสบายเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แบบเราขึ้นมาก็แบบบ่ได้ถือหยังเด้เนาะ
โดย
แม่น
ถือมาแต่โตเลยแม่นแหละ
ของเพิ่นก็บ่ได้คิดว่าสิมาอยู่เนาะทีแรกเนาะ
แม่น แม่นถือเสื้อมาสองสามโตหนึ่งโดย
แบบ โดย
อ๋อ
คิดว่ามาเยี่ยมแบบแม่ซื่อเนาะ
โดย
บัดนี้บัดแม่บัดอยากให้อยู่นำบัดนี้
แม่น
คือเจ้ามาแบบนี้ก็ห้องเจ้าก็ล็อกไปบ่
โดย
แม่นล็อกไว้
อ๋อแบบห้องส่วนตัวเนาะ
แม่นถ้าว่าลงไปก็มันมีแบบว่าของแบบหมู่นอนนำอยู่แต่ว่าเขาก็เจ้าก็ย้ายไปนอนอยู่ห้องอื่นก็ได้หั้นนะ
อื
อ๋อ
โดย
ม
ทางเจ้าก็บ่ได้อยู่ห้องกันเนาะ
แม่น
หมู่ก็ออกไปนอนนำหมู่ทะ
แม่นแม่นเพราะว่ามันมีแต่ผู้หญิงนำแม่น
คือว่าได้เนาะเราก็บ่เชื่อใจได้เนาะหมู่กันเนาะ
แม่นแม่น
ลางเทื่อเครื่องของเราอยู่พุ่นว่าทั้งตัวเราพี่ขึ้นมาบ้านก็แม่นอยู่หมู่เราก็บ่รู้ใจเดะ
โดย
แม่น
แม่น
โอ้ก็คือว่านอนนำกันหลายคนบ่นอนในห้อง
แม่นแม่นนอนนำกันสองสามคน
คนบ้านใดบ้านอื่นบ่
คนแม่นคนบ้านอื่น
โดยแต่เป็นคนลาวคือกันนี่แต่คน
อืม
แม่น
บ้านอื่นเนาะ
คนไทยก็มี
โอ้
โดย
ก็ม่วนเนาะอยู่นำกันหลายคนเนาะ
แม่น
มีแต่ผู้แสบผู้สาวเนาะ
โดย
อืม เจ้าเฮ็ดงานเกี่ยวกับร้านอาหารบ่
แม่นแม่น
อืมเจ้าเป็นแผนกได้เจ้า
เด็กเสิร์ฟ
โอ้เป็นเด็กเสิร์ฟ
แม่น
คือสิได้ติปหลายเนาะ
บ่ค่อยได้ดอกเพราะว่าแบบเราเสิร์ฟอาหารกับบางคนเขาเจ้าก็บ่ได้ให้เดะแต่ว่าทิปรวมน่ะก็ได้
อ๋อ
โอ
อยู่
อ๋อ้ แม่นแล้วเนาะ
โดยสิ้นเดือนมาเพิ่นก็แบ่งให้
แบบ
ว่าง่ายก็ติปรวมเนาะแล้วก็สิ้น
โดย
แม่น
เดือนมาแล้วปันแบ่งกันมีเท่าไหร่ก็แบ่งเหมือนกันเนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่น
อ๋อ
แบบ
ถ้าว่าติปผู้เดียวนี่ก็คือสิได้หลาย
เว้าง่ายๆนี่ ทิปรวมนี่คือแบบเป็นอะไรก็
ทิปรวมน่ะบ่ก็คือว่าแบบว่าเขาเจ้าให้แบบ20
โดย
บาทมารวมไว้ในแบบในเก๊ในหยังจั่งซี้
โอ้
เก็บไว้เนาะโฮมไว้
นะแล้วก็สิ้นเดือนมาเพิ่นก็รวมว่ามันได้จักพันแล้วเพิ่นก็แบ่ง
โดยโดย โดย โดย
อ๋อ
กันทุกคนในร้าน
แบบ เว้าง่ายๆก็แบบ
หารกันเนาะ
คนใดที่ว่าได้ทิปก็ต้องเอามาร่วมกันเบิดเนาะแล้วก็มาแบ่งกันท้ายเดือนเนาะ
แม่น แม่น แม่นแม่น
โอ
อื้ ม
สมมุติว่าคนใดได้หลายก็มาไว้ในหันเบิดเนาะ
แม่นนอกจากว่าเพิ่นว่าสิให้เราแบบว่าเป็นส่วนตัวเลยหั้นนะ
แล้วบ่ได้เป็นของ โดย
โดย
ก็มีบ่ไปซั่นก็
ก็บ่ค่อยมีดอก
โอ้ก็โดนๆเทื่อเนาะ
แม่นแม่น
อืม ก็หาลูกค้าหลายบ่
ก็แล้วแต่บางมื้อนะบางมื้อก็หลายบางมื้อก็บ่หลายบางมื้อก็เหงานอนก็มี
อืม ก็เมื่อยแล้วเนาะ <laughs> ก็แล้วแต่มื้อแบบบ่ได้ขายดีบ่ได้ขายดีเนาะ
แม่น
แม่น
เออแม่นแหละ
เวลาลูกค้าเข้ามาหลายนี่เมื่อยแล้วเนาะ
แม่นมันก็เมื่อยแหละย่างหั้นนะ
อืม
แผนกล้างถ้วยล้างจานก็ต่างหากบ่
แม่นแม่นแม่ครัวก็ต่าง
โอ
โอ
หาก
้เป็นแผนกไปแผนกลาวเนาะ
โด้ย
แผนกเสิร์ฟก็ต่างหากคือประมาณนี้แหละเนาะ
แม่น แม่น
โดย
อืม โดยโดยขออนุญาตถามเนาะทางน้องก็อยากมีเป็นครอบเป็นครัวอยู่บ่คือว่าจั่งใด
ก็อยากมีอยู่
อ๋ออยากมีอยู่เนาะ
แต่ก็ขออยากลมไปก่อนหั้นนะ
โดย
แม่น
แบบว่ายังบ่มั่นใจ
แบบคุยศึกษาดูใจกันไปก่อนเนาะ
โดย
แม่น
ถ้าสิให้เอาปุ๊บปั๊บก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะ
แม่นมันเป็นไปบ่ได้
โดย
แม่นๆโดย
เพราะว่าอีกอย่างเพิ่นก็หาก็เลิกก็ลากันเนาะ
แม่น
เราก็ต้องใช้แบบเวลาเนี่ยเนาะ
โดย
โดย
อยากขออนุญาตถามเนาะคนที่เคยคบน่ะอายุจักปี
อายุเท่ากันเลย
โอ
โอ้้
22
ส่ำกันเลยเนาะ
โดย
อ๋อแม่นแหละ
เลิกรากันประมาณจักปี
6-7 เดือน
อ๋อบ่ถึงปีเนาะ
อืมนี่แหละจังว่าหาแบบกำลังแบบศึกษาเนาะ
แม่น เพราะว่าแม่นเพราะว่าเพิ่นก็เป็นแบบหยังเด็กน้อยเนาะ
แม่น แม่นแม่น
ยังไง
ต่างคนยังต่างอยากหลิ้นอยู่หั้นแหละ
แม่น
จิตใจยังทำได้ทำใจได้แล้วบ่
แม่นก็เริ่มได้แล้วแม่น
พอได้บ่
โดยว่ามันก็โดนเติบเลยเนาะ
แม่น
เราก็ต้องแบบทำใจได้ต้องแบบ
อ๋อ
หาคนที่ใช่เนาะว่าง่ายๆก็ได้
แม่นแม่น
คือว่าบุญเราถือมานำกันส่ำนี้เนาะ
โดย
แม่นๆทางเพิ่นก็ยังเป็นผู้สาวงามอยู่ขนาดสาวพวงมาเจอก็
แม่น
โดย
เอ้อเว้าหยังก็ฮอดบ่ออกเนาะ
แม่น
สาวบุญมี
จับกล้องก็มือสั่นอยู่พ่อ
แต่บุญมียังได้
สาวบุญมีแฮงเว้าบ่ออกเลยสาวบุญมี
พี่น้องเอ้ย
นั่งอยู่
เออโดยโดย
โดย
เด้อ ทางเพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะ
แม่น
แม่น
โอ้โดยโดย
สิเว้าแต่ทั้งเพิ่นทั้งทีมงานเราคือกันได้สาวพวง
แม่น
ทันได้กินบ่สะดวก
เอ้ย
คือกันยังคือกันเนาะ
อ่ะจั่งใดทางเรา
โดยเราก็ได้โอ้ได้ลมกับน้องเพิ่นเนาะมาหลายพอสมควรแล้วเนาะ
โดย
แม่น
โดยเราก็ มื้อหน้ามื้อในพู้นแหละเนาะจะได้มา
โดย
หาน้องเพิ่นอีกเนาะถ้ามีโอกาสเนาะ
โดย
โดยก็ให้ทางเพิ่นหากินข้าวกินน้ำพักผ่อนก่อนเนาะ
โดย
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 ทางเฮาก็สิได้เดินทางกลับก่อนช่วงนี้ก็ โดยเนาะก็สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
อืมสบายด
โดยสบาย
ีสบายดี
โดย
ดี